ความไม่ประมาท ในความหมายหนึ่งว่าเขาไม่ประมาทนี่คืออะไรล่ะ ยังมีคำถามต่อไปว่าเขาไม่ประมาทนี้มันคืออะไร ท่านยกพระพุทธพจน์ได้ว่าเสยถาปิภิกเวยานิกานิจิ ชังคลานังปานานังปะทะชาตานิ สัพพานิตานิหัตถิปเดสโมทานัง คัจฉันติ หัตถิปดังเตสังอัคคะมัคขายติยดิดัง มหันตัตเตนะ ท่านบอกว่า ภิกษุทั้งหลายรอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายผู้เที่ยวไปบนแผ่นดินเหล่าใดเหล่าหนึ่งรอยเท้าทั้งปวงนั้นย่อมถึงประชุมลงในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างอันชาวโลกย่อมกล่าวว่าเป็นยอดแห่ง รอยเท้าของสัตว์เหล่านั้น เพราะเป็นรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ เพราะช้างนั้นใหญ่สุดใช่ไหมโยม ช้าง รอยเท้าอะไรก็ไม่เกินช้างแล้ว ใหญ่สุดแล้วฉันใดก็ดีนะ เอวเมวะโขภิกขเวเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเต อัปปมาดะโมลกาอัปปมาดะสโมดานะ สโมสรณ สโมสรณา อัปปมาโดเตสังธัมมานังอัคคะมัคขายติ ภิกษุทั้งหลายกุศลธรรมเหล่าใดเหล่าหนึ่งกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีความไม่ประมาทเป็นรากเหง้าเป็นมูล รวมลงอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทปราดกล่าวว่าเป็นยอดแห่งธรรมเหล่านั้น ฉันนั้นเหมือนกันเลยอันนี้คือพุทธพจน์ ถ้าบอกว่ามีภิกขเวเนี่ยไม่มีคนอื่นพูดนะโยมนะ ภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย ท่านจะตัดเรียกและคำว่าภิกษุทั้งหลายบางทีเรียกทั่วไปโดยมากก็จะเอาพระภิกษุเป็นประธาน จะคิดอะไรอยู่ นั่งเข้าสมาบัติเข้าฌานหรือใส่ใจที่อื่นจะรีบ กลับมาฟังพุทธเจ้ามันเป็นคำ อาลปนะร้องเรียกให้ได้เรียกสติในการฟัง ส่วนหนึ่ง ในบทนี้ก็พูดถึงว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ อุปมาความไม่ประมาทเนี่ยเหมือนรอยรอยเท้าช้างเลยซึ่งใหญ่กว้างใหญ่ไพศาล เป็นยอด ของธรรมทั้งหลาย และทีนี้ในความไม่ประมาทนั้นน่ะโดยเนื้อความน่ะท่านบอกว่า เป็นการอยู่แบบไม่ปราศจากสติ บอกว่า โสปเนสะอัตถโตสติยาอัป อปวิ อวิปวาโส นี่ชื่อเดียวกันนะอวิปวาโสนามะ นิจจังอุปทิตายะสติยาเจตังนามัง ก็ความไม่ประมาทนี้นั้นโดยเนื้อความชื่อว่าความไม่อยู่ปราศจากสติ ความไม่อยู่ปราศจากสติจริงอยู่คำว่าความไม่ประมาทนั้นชื่อว่า เป็นชื่อของสติที่ตั้งมั่นเป็นนิจเออนิจจังเนี่ยอุป ทิ อุปัฏฐิตายะ นิจจังเดียวมันตั้งมั่นอยู่เป็นนิจมีอยู่ตลอดนะคำว่าตั้งมั่นเนี่ยก็ระลึกได้สติเป็นเครื่องระลึกได้ใช่ไหมโยมเราได้ยินได้ฟังคำนี้มานานแล้ว ธรรมที่เป็น อุปการะแก่โลกเนี่ย คืออะไรนะ โยม ธรรมที่มีอุปการะแก่โลกเนี่ย คืออะไร อะไรเป็นอุปการะแก่โลก มากเลยนะ อย่าบอกกับพ่อแม่นะเออใช่อันนั้นอุปการะแก่เรานะ <laughs> อุปการะแก่โลก มีอุปการะมากก็บอกว่าสติและ สัมปชัญญะ สติและสัมปชัญญะเนี่ยสำคัญสติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความ รู้ตัวทั่วพร้อมก็คือรู้ตัวคือปัญญาเป็นชื่อของปัญญานะสัมปชัญญะ ถ้ามีสองธรรมนี้ และซึ่งก็เกิดคู่กันเนี่ย จะทำอะไรก็จะไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนจะอยู่ในฝ่ายคุณงามความดีนะจะไม่ได้อยู่ในฝ่าย ไม่ดีนะสติเนี่ย รู้ แล้วก็ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะรู้แบบรู้เหตุรู้ผลรู้เข้าใจ แยกแยะได้เห็นเหตุเห็นภัยต่างๆแล้วสิ่งนี้ทำแล้วจะได้อย่างนี้ สิ่งนี้ทำแล้วจะได้แบบนี้ถ้าไม่ดีทำแล้วก็ได้ผลที่ไม่ดีก็จะเลือกทำในฝ่ายที่ดีเรียกว่ามีสติ มันก็อาจจะไม่ไม่ตรงกับชาวโลกทั้งหมดนะ ชาวโลกทั่วกันคำว่าสติก็คือคือรู้ตัวอยู่อาจจะทำผิดก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายธรรมะแล้วสติ แน่นอนว่าต้องตั้งอยู่ในฝ่ายที่ มั่นคงในฝ่ายของกุศล แต่ในบางครั้งบางคราวถ้าสติมีกำลังอ่อน สติไม่เข้มแข็งนะก็อาจจะไม่มีกำลังพอจะไปยับยั้งอกุศลได้นะเป็นไปได้เหมือนกันนะ ก็มีสติอยู่แต่โกรธใช่ไหมโกรธได้ไหมโยม ก็โกรธได้นะคนมีกิเลสนะ เข้าวัดฟังธรรมประจำไม่แน่นะ เวลาเขายุขึ้นมาหน่อยเขาแย่ขึ้นมาหน่อยก็โหเป็นฟืนเป็นไฟเดือดตะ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 นะ นะ คำว่าตะตะคือเหมือนกับเอาเกลือไปใส่ไฟ <laughs> เออเดือดเป๊ะปะเป๊ะปะไป เพราะอะไรก็เพราะว่า ยังไม่เข้มแข็งไง ยังไม่เข้มแข็งถ้าเข้มแข็งแล้วจะโกรธไหม ไม่โกรธง่ายไม่โกรธง่ายหรือไม่โกรธเลย ก็รู้ว่าเออเขาเป็นอย่างนั้นเอง บางทีเขาก็ลองนะโดยที่คนเข้าวัดฟังธรรมนี่ ยังมีลักษณะอย่างนี้อยู่หรือเปล่ายังโกรธง่ายอยู่ไหมนะ ยังมีอะไรที่นะเหมือนกับไม่เข้าวัดไหมอาจจะทดลองดูก็ได้ไหนเห็นคนนี้เข้าวัดลอง ถามนู่นถามนี่หน่อยเป็นยังไง ปรากฏว่าลืมตัวนะ <laughs> ก็เลยไปโกรธเขาก็เป็นไปได้นะเผลอสติได้ จริงๆก็ไม่น่าโกรธนะเพราะว่าหยอกล้อกันหรือว่า เป็นเหตุอย่างอื่นแต่ยิ่งถึงจะไม่หยอกล้อก็ตามนะถ้าเราระลึกถึงว่า โทษของกิเลสต่างๆมีโทษมีภัยแล้วก็ควรจะยับยั้งชั่งใจนะไม่เกิดความโกรธที่แน่ๆถึงจะโกรธก็ไม่ล่วงกรรมบทไม่ด่าไม่ว่าอย่างนี้นะ ด่าก็กรรมบทแล้วนะพรุสวาจาเป็นวจีกรรม อย่างนี้นะก็พูดถึงว่ามีสติถ้ามีสติตั้งมั่นมันมีหลายระดับนะตั้งแต่ระดับศีลสมาธิไปถึงปัญญา ในหมวดธรรมนี้พูดกว้างๆให้ว่าไม่ปราศจากสติ อวิปวาโสนามะ สติยาอวิปวาโสนามะไม่ปราศจากสติว่าโดยเนื้อความนี้นะ อมตังปะดังนี่หมายถึงพระนิพพาน พระนิพพานชื่อว่าอมตะ พระผู้มีพระเจ้าตรัสเรียกอมตะนะพระนิพพานเพราะเป็นบทที่ไม่แก่ไม่ตายอยู่เออพระนิพพานเนี่ยใช้ศัพท์นี้นะ ไม่แก่ไม่ตาย เราได้มีความแก่ความตายไหม มีนะ แก่แล้วหรือยังหรือแก่ไม่แล้ว อ่า เมื่อแก่แล้วแก่อีกบางท่านก็ยังไม่แก่ใช่ไหมยังไม่เข้าใจเนี่ยอย่างวายุบุตรไม่เข้าใจแก่เป็นยังไงงงไปเลยนะ ถ้าไม่เข้าใจหันไปข้างๆนะ แล้วก็ดูโยมยายนุชนั่นอันแหละแก่นะ ลักษณะนี้เรียกคนแก่ผู้มีอายุ อ่ามองดูนะ <laughs> จะเข้าใจอ่ะยังงงอีกก็คืออะไร เดี๋ยววันหน้าไปก็จะเริ่ม มีอายุมากขึ้นเป็นหนุ่มแล้วก็ถึงวัยตอนความแก่ปรากฏเนี่ย เนื้อหนังหย่อนยานตาฝ้าฟางนะ ตาสองชั้นฟันสองหนขนสามขาเนี่ยนะก็จะรู้ได้ตาสองชั้นคืออะไรโยม ใส่แว่นไงนะใส่แว่นมีสองชั้น <laughs> ฟันสองหนก็คืออะไรโอ้ฟันต้องสามหนเนี่ยใช่ไหม สามหน ฟันน้ำนมแล้วฟันจริงแล้วก็มีฟันปลอมอีกอันหนึ่งนะฟันสามหน คนสามขาเนี่ยเป็นยังไง เออโยมหน่อยบอกว่าผมไม่ยอมหรอกนะผมมีสองขาผม <laughs> กลับมาจากกรุงเทพนะ รถตู้มาลงหน้าปากซอยเนี่ย ไม่ต้องให้ใครไปรับเดินเข้าเองนักเลงพอนะถึง ถึงบ้านเลย นี่ก็เดินมานะเดินมาแข็งแรงเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วนะ อย่างเจ็ดสิบแปดแล้วเหรอโอ้โหนี่จะแปดสิบแล้วนะ เดินตัวปิวเลยนี่นะเอาบุญไม่ใช่ง่ายนะจะจะเหมือนกัน แต่ว่ายิ่งทำบุญก็ยิ่งมีบุญเจริญพร งั้นความแก่เนี่ยนะแต่ถึงแม้จะแข็งแรงก็ต้องมีใช่ไหมโยมมันไม่เหมือนหนุ่มๆใช่ไหมก็รู้ได้ถ้อย กำลังลดเรี่ยวแรงต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไป ความแก่ก็มีกับเราทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครคนที่เกิดมาก็มีความแก่และความเจ็บความตายนี่เป็นสัจจะที่อยู่กับเนื้อกับตัวเราตลอด แต่พระนิพพานเนี่ยไม่มีสิ่งนี้โยม ไม่มีความแก่ความตาย พระนิพพานเนี่ยสัตว์ทั้งหลายก็ควรจะปรารถนา ควรจะปรารถนาพระนิพพาน และถ้าไปรู้พระนิพพานแล้ว ก็จะไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตายนะ เพราะว่านะเหตุปัจจัยมันดับหมด พระนิพพานเป็นอารมณ์ของมรรคของผลนะเป็นชื่อของอมตะธรรมคุณชาตินี้ถ้าหากว่ามีขึ้นในจิตในใจของใครแล้วหมายถึงว่าเป็นอารมณ์ไม่แก่จิตใจแล้ว คนนั้นก็พ้นจากวัฏทุกข์ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนะ จะพ้นได้ก็ด้วยอุบายในการปฏิบัติโยมมันจะเริ่มไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บไปรู้แล้วก็จะหายเลย นะ แล้วคำว่าหายเลยคือจะเข้าไปถึงพระนิพพานไม่ใช่ง่ายนะ จะต้องปฏิบัติตั้งแต่ศีลไปขัดเกลาไปถึงสมาธิปัญญา แต่จากการฟังธรรมไปเรื่อยๆนี่แหละก็จะเป็นเหตุปัจจัยในการเข้าถึง ภาวะนั้นเรียกว่าอมตังปะดังบทคือพระนิพพานพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นยอดของธรรม เป็นอสังขตะปมาโดความประมาท ความประมาทนั้นเป็นชื่อของการปล่อยสติโยม ความปล่อยสติ ไม่มีสตินั่นเอง มุตถะ สัจจะสังขาตัสสะ พ้น ปล่อยก็คือเผลอสติพ้น ไม่มีสตินะมีไหมเวลาเราไม่มีสติมีไหมโยม มีนะมีตอนไหนบ้างที่ไม่มีสติ โอ้โหมากมายหลายประการนะทุกวันนี้ก็สลับปรับเปลี่ยนกันตลอดนะถ้าไม่ได้ปฏิบัติในระดับถ้าพูดถึงธรรมดาตอนนี้มันก็มีสติดีนะ แต่ถ้าหากว่า เรียนธรรมะไปในระดับที่รู้เป็นขณะขณะไปในส่วนของอภิธรรมท่านจะพูดถึงว่าในคราวใด อกุศลเกิด ในคราวนั้นไม่มีสติอยู่ ในคราวใดกุศลเกิดคราวนั้นมีสติและโยมคิดว่าเรามีกุศลเกิดทั้งวันเลยไหม อ๋อ ทุกวันนี้มีบุญทั้งวันเลยใช่ไหม เออ ในคราวใดราคะโทสะโมหะเกิดในคราวนั้นไม่มีสติแน่นอนเพราะสติไม่เกิดร่วมกับราคะโทสะโมหะ ยินดีในอารมณ์ทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายเวลาที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ติดอกติดใจไม่ชอบอกไม่ชอบใจหลงลืมไปนะ ก็ชื่อว่า ปราศจากสติแล้ว ในช่วงนั้น ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีตลอดแต่ก็กลับมาใหม่พลิกไปพลิกมา แต่ให้รู้ว่า วันๆแต่ละวันเนี่ยนะจะตื่นจนหลับไปเนี่ย แม้กระทั่งในฝันก็ตามถ้าอกุศลเกิด ก็ชื่อว่าปราศจากสติ ส่วนในคราวใดที่กุศลเกิดมีสติ รู้กว้างๆก่อนไปกำหนดดูว่าเรามีสติมากน้อยเพียงใดแต่ละวัน แต่ถ้าเขาปล่อยสติแล้วชื่อว่าประมาทแล้วในที่นี้ประมาโดโยมการปล่อยสติไม่มีสติเป็นชื่อเรียกความประมาท นะประมาท ทำนู่นทำนี่นะอะไรต่างๆมากมายสารพัดอย่าง ถ้ามีสติก็คือมีกุศลถ้าไม่มีกุศลก็แสดงว่าไม่มี สติเอาคำนี้ก็แล้วกันนะแล้ววันวันหนึ่งเรามีอะไรบ้างก็ถามตัวเองแล้วก็ไปพิจารณาดู ทีนี้มัจจุความตายเนี่ย มันไปเกี่ยวเนื่องอะไรกับความประมาทเล่า บอกหนทางอุบายได้แก่หนทาง ช่องทาง เพราะ ชนเป็นผู้ประมาทแล้วย่อมไม่ ไป ล่วงชาติได้คือไม่ไม่มีโอกาสจะล่วง ความเกิดนี้ไปได้ เมื่อมีความเกิดความแก่มีไหม มีความเจ็บมีไหม มีความตายมีไหมมี เมื่อมีความเกิดก็ต้องมีความตายความเกิดกับความตายคู่กันเกิดเท่าไรตายเท่านั้น แต่แต่วันเราก็ชอบเกิดนะแต่เราไม่ชอบตายก็แปลกดีเหมือนกันนะ เออก็สังเกตดูตัวเองนี่แหละ ใช่เราชอบสิ่งหนึ่งแต่เราไม่ชอบสิ่งทั้งที่มันอยู่ด้วยกัน ถ้าเรายินดีกับความเกิดก็ควรจะยินดีในความตายด้วย ก็คือยอมรับมันได้ แต่ปกติไม่ใช่เป็นเช่นนั้นสัตว์ทั้งหลายผู้หลง ในรูปนามขันธ์ห้าก็จะยินดีจับต้องยึดถือเอาไว้ เวลาเกิดก็ดีใจฟูใจ เวลาที่จะตายไปก็โศกเศร้าเสียใจ เพราะว่าใจที่ไม่เสมอกันไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ได้เรียนธรรมะ ไม่ได้ฟังธรรมไว้ให้มากจึงใจน้อมไปในวัฏฏะยินดีแต่ความเกิดไม่ยินดีความตาย แต่หารู้ไหมว่าความตายก็มาคู่กับความเกิดนั่นแหละ ความประมาทนี้ เป็นชื่อ ของหนทางของความตาย แต่ทำไมท่านบอกว่าบุคคลผู้ ไม่ประมาทจะไม่ตายนะ เพราะว่า ในอรรถว่าตายเนี่ยประมาโดนี่ความประมาทเนี่ย ต้องเข้าถึงความตายคือตายแล้วตายอีกนะโยม ตายแล้วตายอีก เหมือนกับแก่แล้วแก่อีกที่ถามไปแล้วนั่นแหละ แก่หรือยังแก่แล้วจะแก่อีกไหม พวกนี้กับวันนี้ วันนี้กับพวกนี้อันไหนแก่กว่ากัน เออพวกนี้จะแก่กว่านี้อีก พวกนี้จะโตอีกไหม ถ้าอยู่ก็จะโตไปเรื่อยๆใช่ไหมแก่ก็เหมือนกันพวกนี้ก็ต้องแก่แก่แก่แล้วไม่มีว่ามันจะหนุ่มขึ้น ก็มีจะแก่ไม่มีว่าจะสาวขึ้นก็จะมีจะแก่ไป และถ้าหากว่าพ้นจากความแก่นี้ไปคืออะไรโยมความ ตายนะ อ้าวหมดแล้วนี่ไม่แก่แล้ว โยมมุ้ยดีใจนะ ไปเกิดใหม่ตายแล้วก็ต้องอะไรเกิดแล้วเกิดต้องแก่อีกไหม แก่อีกแล้ว บอกแก่ไม่แล้วไงแก่แล้วแก่อีก วันนี้ก็ส่องกระจกก็ยังดีใจอยู่โอ้นะหน้าตาหล่อเหลาเอาการอยู่นะ หน้าตาสวยอยู่นะ แต่วันหน้าไปโอ้เห็นผมงอกสักเส้นหนึ่งโอ้ตายเรารับไม่ได้นะต้องรีบไปปิดนะ ไปย้อมปิดงอกก่อนนะ ยโยมยนุชนี่ไม่ปิดแล้ว เปิดเผยแล้ว เปิดเผยมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่เรียนธรรมะนะรับได้หมด หลายท่านหลายคนก็เป็นเช่นนั้นแต่ก็ยังมีส่วนที่ยังรับไม่ได้อยู่นะ บางครั้งบางขณะเวลาที่เราเผลอสติก็เป็นไปได้ที่จะประมาท อาจจะไปไม่พอใจก็ได้นะ แต่ถ้าหากเรียนธรรมะมากเข้ามาเข้ามันก็จะค่อยๆลดลงลดลงโยม ยินดีพอใจในการปฏิบัติธรรมมากกว่านะไปยึดติดรูปนามขันธ์ห้าที่เรามีอยู่ซึ่งก็ก่อทุกข์ก่อโทษให้ ฉะนั้น ทางแห่งความ ไม่ประมาทเนี่ยความไม่ประมาทเนี่ยเป็นทางของความไม่ตายก็นัยยะตรงข้ามกันคือว่าจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีก จะไม่ได้บอกว่าเอาคนไม่ประมาทแล้วจะไม่ตายไม่ใช่นะคือไม่ตายนะหักข้ามได้ในชาตินี้เกิดมาเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นแต่เมื่อ บุคคลผู้ไม่ประมาทปฏิบัติธรรมอยู่ การที่จะเกิดต่อไปก็สั้นเข้าสั้นเข้าภพชาติก็หมดลง เมื่อภพชาติหมดลงรูปนามขันธ์ห้า ก็ก็หมดไปด้วยการเวียนว่ายตายเกิดก็หมดลง อัตภาพร่างกายยาวานาคืบนี้นะก็ดูเหมือนเป็นเป็นเหตุที่ตั้งแห่งความสุขแต่ในทางกลับกันในสัจจะของพระอริยเจ้านั้นมันก่อทุกข์ก่อโทษให้เรียกว่าทุกขสัจจะนะ ซึ่งสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ยอมรับได้ยากนะเพราะว่ามี ตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่ครอบงำอยู่ทำให้เกาะยึดติด ไม่คลายไปได้แต่เมื่อไรก็ตามเราเห็นโทษมันแล้วจึงจะยินดีในการคลาย นะ ถ้าเราเห็นแต่คุณยังไงโยมมันก็คลายไม่ได้ สามีภรรยาเวลารักกันชอบกันเนี่ยเขาเห็นคุณกันใช่ไหม แต่เวลาจะทิ้งกันเป็นไงโยม เขาก็เห็นโทษกันไงเขาไม่เห็นคุณใช่ไหมเลยคลายได้ไอ้ความยินดีที่ปลาบปลื้มใจวันแรกที่เจอกับวันที่จะจากกันต่างกันลิบลับเพราะอะไร มันเห็นโทษกับเห็นคุณ สัจจะความจริงก็เหมือนกันจริงๆมีแต่โทษนะ รูปนามขันธ์ห้า แต่ตัณหาราคะ กิเลสต่างๆเวลาเกิดก็จะยินดีไปจับส่วนที่ดี เรียกว่า เป็นอิทธารมณ์ ในส่วนนั้นแต่เมื่อเห็นในทางกลับกันเห็นสัจธรรมความจริงแล้วก็จะคลายจะได้เหมือนท่านบอกว่า ถ้าสูงสุดเลยตอนที่ บุคคลผู้ลงไปจับปลาเนี่ย ลงไปจับปลาได้สุ่มอันหนึ่ง สุ่มลงไปจับปลาปั๊บ ล้วงมือลงไปจับโอ้ได้ปลาตัวใหญ่ ปลาขอรู้จักปลาขอไหมโยมหนึ่ง โยม โยมมุ้ยรู้จักปลาขอไหม อ๋อนะปลาปลาขอรู้จักนะปลาช่อนไม่ได้ว่าน้อยนะใหญ่ก็มี เรียกปลาขอนะ ปลาช่อนก็คือปลาขอนะ ปลาเข่งก็คือปลาหมอ นะปลาหมอกับปลาเข่งนี่คือภาษาลาวนะนะเราภาษาลาวได้ปลาขอปลาช่อนจับปั๊บ พอจับปุ๊บดีใจยกขึ้นมาจากสุ่ม จากปากสุ่มพอยกมาแล้ว ตอนแรกก็ว่าปลาขอหรือว่าปลาช่อน แต่ปลาช่อนมันก็แปลกไอ้ตัวนี้ตัวมันยาว ยาวมากเลยนะ ยาวมาเลยแล้วมันก็เริ่มแผ่พังพานแม่เบี้ยขึ้นมาขู่ฟ่อฟ่อเนี่ยโยมว่าเขาจะจับไว้ไหม คนคนนั้นนะจากปลาช่อนมันไม่ใช่ปลาช่อนแล้วมันกลายเป็นงูเห่า พร้อมจะทำร้ายตลอด ตอนอยู่ในน้ำมันปิดปิดไม่เห็นไงคำไปจับดูเหมือนเหมือนปลา มีเกล็ดเหมือนกันมีตัวลื่นๆเหมือนกันจับขึ้นมาแล้วไม่ใช่ปลามันเป็นงู โยมมุ้ยจะจับไว้หรือว่าจะทำยังไงต่อ โอ้ปล่อยไปเลยนะ <laughs> ฉันใดก็ดีเหมือนกันเลยผู้ปฏิบัติธรรมเวลาที่จะคลายจากรูปนามขันธ์ห้าเมื่อเขาไปเห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปนามขันธ์ห้านี้โดยความเป็นจริงนะโดยทุกขสัจจะก็จะปล่อยความยินดีนี้ได้ทั้งที่แต่เดิมมันยินดีแต่เมื่อความไม่ยินเห็นสัจธรรมความจริงความคลายความยินดีซะได้ก็เกิดมีในใจโยมอย่างเงี้ยคือยังวางใจได้แล้วก็ปล่อยไปได้ ปล่อยโดยความรู้สึกยินดี แบบนี้แหละนะเป็นหนทางของการบรรลุพระนิพพานก็เป็นแบบนี้นะในเบื้องต้นท่านแสดงให้แบบนี้นะ ในหลายๆที่ก็มีแบบนี้ นั่นก็ วันนี้นำธรรมะมากล่าวได้คาถา นี้แล้วมันยังมีอีกไม่จบนะโยมนะ ยังไม่จบแต่เวลาหมดซะแล้วโยมนะนะวันนี้ค่อนข้างที่จะหนักๆหน่อยนะ ธรรมะหนักๆนิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะหนักบ้างเบาบ้างนะเพลิดเพลินไปบ้าง ดูญาติโยมดูหน้าตาอาจารย์ก็จะดูหรอกว่าหน้าตาขนาดไหนนะ ยอมรับได้แค่ไหนธรรมะเริ่มสนุกหรือไม่สนุกหรือเพลิดเพลินหรือไม่เพลิดเพลินก็จะมีพิธีการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง นะในการแสดงให้เหมาะกับเวลาและก็ผู้คน นะตามความรู้สึกของผู้แสดงนะ แต่อย่างไรเสียก็เป็นประโยชน์ทั้งสองส่วนทั้งผู้แสดงทั้งผู้ฟังนะอันจะเป็นประโยชน์แก่ตนและก็แก่โลกด้วยนะคำว่าโลกก็คือ เราอยู่ในโลกเราปฏิบัติธรรมอย่างไรมันมีผลกระทบต่อโลกทั้งหมดเลยอย่าคิดว่าจุดเล็กๆไม่มีผลนะ โยมมีศีลสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่ไพศาลแผ่ไปทั่วเลยโยม ปัจจัยมันแผ่ไป ผู้มีศีลมาอยู่อย่างโยมมีศีลในบ้านเป็นคนมีศีลขั้นท่านหนึ่ง มีคุณธรรมท่านหนึ่งไปอยู่มีศีลมีธรรมเนี่ยนะครอบครัวก็เย็นเลย อย่างน้อยก็หนึ่งคนละ หนึ่งคนหนึ่งหน่วยนะโยมแหวนก็หนึ่งหน่วยในบ้านมีกี่คนก็หนึ่งหน่วยละใช่ไหมก็มีผล แม่ลูกนะอยู่ด้วยกันก็มีผล แม่มีศีลมีธรรมลูกก็ได้รับอิทธิพลมีศีลมีธรรมไปด้วยได้ปัจจัยในช่วงเวลานั้นๆ แต่ละคนแต่ท่านอย่างโยมไข่เงี้ยโยมทีลี่ลูกหลานมานะแต่เขามาก็ยังสนใจธรรมะเหมือนเดิม เนี่ยอยู่เขามาก็ปฏิบัติธรรม มาเมืองไทยก็ปฏิบัติธรรมญาติโยม หมอกุ้งนี่นะอยู่ที่กรุงเทพก็ปฏิบัติธรรมบ้างนะมาที่นี่ก็มีโอกาสได้ฟังธรรมทุกวันนี่ เห็นลูกหลานนี่เล็กๆตัวเล็กๆนี่ ตัวนี้ก็ไม่เล็กละโตหลายกิโลแล้ว ก็จะมีโอกาสตั้งแต่เด็กแต่น้อยก็ยังมีบุญวาสนาในการที่จะได้ฟังธรรมนะวันนี้สมควรแก่เวลานะอนุโมทนาบุญนะเพราะว่าบุญนี้ เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาท่านทั้งหลายมีแต่ความสุข ความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ อิดังโน ยาตีนางโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตะโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย จงมีความสุขเถิด อิมัง ปุญญภาคัง สัพพสัตตานัง เดมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแบ่งส่วนบุญนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยทั่วกันเทอญ สาธุ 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 สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สามภาโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีดีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสดาสดถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ